Noob noob RPG
โน้ โน้
เฮ้ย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 แผนเดิมปาระเบิดควันแล้วไปยืนตรงกลางโอ้ตาย
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกิดใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครทำเขาวงกตในที่พักเราเนี่ย
ไม่รู้เว้ยปล่อยไหม กันโอ้โห
โอ้ย
อาร์ พี จี กี่ฆ่าไปกี่ตัววะน่ะ
อุ้ยเก็บ สามสี่ตัว
โอ้ยแม่งรอดระเบิดแก๊สพิษด้วยไอ้ห่าตรงกลาง มึงกะให้กูตายหรือไงวะ
เอ้าคุณโน้ตเขียนว่าโนมันเขียนนูบด้วยว่ะ โอ้แก๊สพิษ
ต้องต้องพยาบาลรัวๆถ้าไปตรงกลาง
อืมเก็บสาม สะใจ
<laughs> ขนาดกูกดพยาบาลยังตาย
พยาบาลกูอยู่ทีเดียวร้อยหนึ่ง
ไปไปยืนตรงกลางไปเอาแต้มไปเอาแต้ม
เอาอ่ะมันมันมันหายเขียวเสวยแล้วเหรอ
หายแล้วหายแล้ว
โอ้โห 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 โอ้
โอ้โห
ตูมไปโกโก้คันเลย
ใครยิงวะน่ะ
กูกลายเป็นโกโก้คันเลยทีเดียวอืม เฮ็ดตุ๋ม เอ้ย sniper เขาขยันเนาะ
ขยันใช่ไหมขยันใช่ไหม
sniper หายสีแดง เออ
ขยันใช่ไหมโดนกูหน่อย <laughs> ขยันใช่ไหมแม่งแต้มเมื่อไหร่จะห้าร้อยจริงๆชนะได้เลยมั้งเนี่ยแต้มทีมเรานี่มันอันดับหนึ่งเลยเนี่ย
มัน มันไม่จับเวลาไง เนี่ย เสร็จเสร็จกูอีกแล้วเสร็จกูอีกแล้วไอ้แก๊งนี้เสร็จกู
เจอ noob อาร์พีจีไปเอ sniper noob sniper เจอ noob RPG
นี่อะไรอะไรข้างล่างอ่ะ อ๋อข้าศึกบุกขึ้นมา Jack People Leadership อุ้ยอุ้ยระวังตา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 ย อ้าว
โอ้ sniper ด้านบนแม่งก็เหลือเกิน
อุ้ยฝั่งนู้น
sniper อยู่ด้านบนเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอ noob RPG หน่อยไอ้สัตว์
กูจะเอาแล้วเนี่ย กูจะเอาแล้วเนี่ยมึงมึงขึ้นไปล่อพวกมันเลย โอ้
<laughs> ฆ่าได้สองตัวเนี่ยหมั่นไส้เหี้ย sniper ไม่ก็เล็งอยู่นั่นแหละคนจะมาเอาแต้มมึงไม่เอาแต้มมึงก็
ไม่
ให้กูมาเอาสิ
อืม
แหมเอาเอาแต่ฆ่าอยู่นั่นแหละ
อาร์ พี จี อีกสอง
อาร์ พี จี ยิงโดนกูด้วยไอ้เหี้ย แต่ฆ่ากูไม่ได้ เฮ้ยเมื่อกี้นี่แม่งยิงมาใส่กูเต็มๆเลยนะเว้ยแต่กูไม่ตาย แม่งล่อ อาร์ พี จี ใส่ระเบิดควันกูเหี้ย ต้องมาช่วยกันตายตรงกลางว่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เอา
ปืนกลสีน้ำเงิน
ยิงเก่งนักใช่ไหมยิงเก่งนักใช่ไหมฮะ <laughs> เห็นยิงรัวๆเลยนี่
อีนี่คืออะไรวะ
ไม่รู้สิ
อุ้ยระเบิด โอ้ยระเบิดแม่งเอ้ย วิ่งเข้าไปตายเรื่อยๆเลยเนี่ย
แม่งเอ้ยทีมแดงก็โหด
แต่แม่งไม่มาเอาแต้มไงแม่งจะฆ่าอย่างเดียว
มันจะฆ่าอย่างเดียว ตอนนี้อยากเปลี่ยนแมปโอ้
ฝ่ายละ
ใครยิงกูวะ
ฝ่ายเราเนี่ยมัน
ไอ้เจ้าเดิมอีกแล้ว
จะลดแต้มเนี่ย
อยากจะส่องนะเว้ยแต่ไม่เก่งกับเขาไง
อยากได้แก๊สพิษอะ
ไอ้เหี้ยอย่าให้
อะไรฝ่ายไหนยิงมา
noob sniper อย่าให้กู noob RPG ใส่นะ บอกเลยถ้าเจอ noob RPG กู มึงไม่รอด ถือถือไว้ก่อนเลย นั่นนั่นมันฆ่ามันฆ่ารัวๆมันมันฆ่ารัว
เออคนไทยคนไทยที่หนึ่งทุกสถาบัน
ๆโอ้ ลงรูไม่ได้
ตามกูมา ตามกูไปถอยถอยถอยหลบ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 
อืมกูจะฆ่าได้สัตว์เอ้ย อ้าวคนละคนกัน เฮ้ย sniper มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ด้านบนแน่เลย
เกือบตาย โอ้ยหิวเรียบร้อยกลับไปลุยต่อ เฮ้ย
โอ้โหสีแดงโคตรเยอะ ด้านบนแม่งอย่างเยอะหน้าล่อ อาร์ พี จี อ้าวเพื่อนเราล่อไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู อ้าวกำลังจะจัดเลยสีน้ำเงิน
<laughs> เพื่อนเราล่อไปแล้ว มันต้องใส่สีแดงเอ้ยสีเหลืองว่ะสีเหลืองแม่ง
สีน้ำเงินเราก็ใช้ได้เยอะเนี่ย
สีเหลืองแม่งไม่ให้ไม่ให้เรามาเอาแต้มอ่ะ นั่นน่ะเห็นว่าแม่งยิงอยู่นั่นแหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูอัด อาร์ พี จี เข้าไปในบ้านมัน เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกัน อาร์ พี จี คนละลูกอัดเข้าไปในบ้านมัน ไปไปมึงก่อนเลยมึงก่อนเลยเปิดงาน
อ้าวโดนแล้วเอ้ยมึงโดนค่ะ
นี่
ไอชื่อนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
เก็บสอง
ช่วยช่วยกันป่าอาร์
ถล่ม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 
พีจี ต้องใส่ทีมเหลือง เน้นๆเว้ย อ้าว กะจะฆ่าทีมเหลืองน้ำเงินมาเสือกอะไรเนี่ย อี
โอ้ย
เล็งไปที่ฐานเหลืองเท่านั้นแหละ
พอพอมันมีอยู่แค่ร้อยกว่าอันเดี๋ยวมันหมด
<laughs> อะไรแบน
จัดไปไฟกับ
player วงเล็บสองไหนวะ อ๋อ
คนไหนวะวงเล็บสอง
ไอ้ด้านล่างสุดไง
อันไหนวะเบียร์ สีเขียว
ไม่ใช่แบนมั่วที่กูโดนนะ โอ้สีแดงแม่งด้านบนโคตรเยอะ ไอ้เหี้ยไปยืนตรงกลางเลยสิ ให้พวกมึงไปยืนตรงกลางอะพวกมึงไม่ไปกันเลยอ่ะ
กูไปแล้วกูก็ตายไง
เฮ้ย ไอ้นี่มันเนียนอะไรตรงกลางวะน่ะ อะไรวะตัวสีน้ำเงิน
Hello it's me <laughs> ยิงดีนักมึงตายห่าไป
มึงอะน่าจะยิง sniper ฝั่งนู้นว่ะเนี่ยที่มันยิงฆ่ามึงนะตอนเนี้ย
เฮ้ย ฆ่ากูได้ยังไงกูอยู่ในบ้าน
เฮ้ยพวกเรา
เฮ้ย
RPG ไปเว้ย
เฮ้ยเบียร์เดี๋ยวมันฆ่ากูได้ยังไง
ไม่รู้มันอาจจะฆ่าไปแล้วระเบิดควันหมดแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ไม่กูยืนอยู่ตรงมึงนะเมื่อกี้ที่กูตายอ่ะ กูยังไม่หมดหรอกระเบิดควันเลยระวัง ในบ้านนะกูเห็นอะไรแบบๆนี่ไงกูว่าแล้ว
ไปยืนตรงกลางวิ่งเล่นตรงกลางเลย มีคนปาระเบิดควันให้
วิ่งอยู่ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้ย
ไอ้นี่นี่ก็แบบตุ่ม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 
ถ้าเกิดเป็นคนไทยเล่นด้วยกันบางคนถามพ่อขายระเบิดเหรอ แก๊สพิษด้วยวะ โอเค โอโอเคเคก็แย่แล้วเคก็แย่แล้ว โดนปืนพกใส่หัวเลย
วางบล็อกตรงกลางเว้ย <laughs>
วางเลย ตกใจนึกว่าโจรนี่เฮียหน้าเพื่อนอย่างกับโจร
ให้อุดบล็อกซะหน่อยดีกว่าวะ sniper แม่งก็เล็งเก่งเหลือเกิน
อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยปืนมันดีมากมันยิง
ปืนแบบที่กูใช้ไง
นัดเดียวก็ได้
sniper นั้นแม่งน่าจัดว่ะ
โอ้
บุกอยากบุกอ้อมไปฐานมัน
อือหือคิว ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน ลงมานี่ลงมานี่
ฐานเหลืองฐานเหลือง
ฐานเหลืองก็ต้องวิ่งไกลหน่อยวิ่งผ่านฐานแดงฐานแดงคนไม่ค่อยลงมา
เฮ้ยฐานเหลืองเอ้ยฐานไม่ก็ฐานใกล้ๆฐานเหลือง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออฐานแดง
กูกูวนกูมึนทางนั่นเนี่ยต้องผ่านฐานแดงก่อน
โอ้งั้นก็เสี่ยงตายเนี่ย ต้องปาระเบิดนำทาง
ไม่ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเดินผ่านไปเลยมันจะอยู่ข้างทางพอดีเว้ย
เนี่ยเจอบล็อก
เนี่ยถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยนี่ไง เอ้ยอีกตัวอีกตัวไป ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องสนใจพวกมัน มึงเสียเลือดด้วยเบียร์
ไม่เสียเสียหมวกเนี่ย หมวกอย่างเดียวเลย
อืม ไอ้เฮียต่อไป sniper ครับโอ้ยเฮียเลย ทำไมทำอย่างนี้
ขุดได้ป่าวะ
ไม่ได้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 อย่าอย่าเสี่ยง อันนี้เอางี้แล้วกัน
เอาไอ้บี
เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย มึงทุบเหรอ
กูยิง อยู่มุมแล้วยิงไง
ไม่มึงไม่หลบมาไกลๆกูจะวางระเบิดอีกลูกแล้วให้มึงยิงจากระยะไกลเอา
sniper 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 ฮะฮะ sniper sniper เก่งเหรอเก่งเหรอกูอยู่ตรงกลางแล้ว
โอ้ยเหี้ยแดงรอบเข้ามา โอ้ยเหลืองเต็มเลยว่ะเหลืองไอ้เหี้ยเอ้ยเบียร์ มันมีสีแดงบุกมาก่อนเราแล้วมันเกรียน เหี้ยพวกมันกันไว้เต็มเลย อะไรใครตาย กูรู้เลยใครตาย
มัน noob หรือโปรเนี่ยฮะ
โอ้
โอ้โห
เออคือความรู้สึกมันเริ่มไอ้นี่ละ มันเริ่มแม่นเกินมาละ
อยู่กลาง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 
มันอยู่บนนู้นใช่ไหมโอ้ย กูจะปาระเบิดขึ้นไปซะหน่อย โอ้โอ้ย ระวังสีแดงด้วยมันบุกเข้าไปในฐาน
สีเหลืองแม่งขัดขวางการยึดจริงๆเลยตรงกลาง
เอง
อยากให้เป็นแมปโล่งๆแมปโล่งๆปืนกูแม่งสาดไปทั่วสาดเข้าไปทั่วแจกกระสุน
กูใช้กูใช้ เอ เค รอบนึงแล้วมันไม่ work กูไปใช้อันนี้ดีกว่า
สีเหลืองทำไมฮะสีเหลือง
เหลืองมันเก็บคู่เลย
ไอ้ fuck you เนี่ย sniper แม่งน่าจะโหดจริง ฝีมือการเล็งมัน
ไม่รู้มัน ไม่รู้มันแม่นมาจากไหน เฮ้ยกูเคยหาโปรมันมีโปรที่ว่าเล็งได้ล่วงหน้าด้วย มันไม่ใช่ aimbot แต่ว่าแต่มันเห็นตัวละครทุกตัว ว่าใครเดินอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เฮ้ยอยากจัด RPG แล้วว่ะ จริงนะเว้ย
กูกูอยากใช้โปรแบบอยากใช้โปรแบบแม่งละ คือแม่งฉลาดเกินอ่ะ
สีแดงสีแดงมาทำไมจ๊ะ
คุย อยู่กลางยัง
อยู่แล้วอยู่แล้ว
smoke smoke ในบ้าน ทำไมกูตายไอ้เหี้ยเบียร์ก็อยู่ตรงนั้นแม่งไม่เห็นนะ เบียร์อยู่อย่างนั้นมาก่อนนะเดี๋ยวกูจะปา smoke ไปให้มึง เอ้ยระวังหลังระวังหลัง สีเหลืองสีเหลือง ระเบิดว่ะ
สี่ร้อยละอีกนิดเดียวจะห้าร้อย ยาวไปยาวไป
กูเจอ sniper แล้วเข้าไป แบม เฮ้ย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 ระวัง โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ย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 
กัดพิษกัดพิษ
กดกดพยาบาลรัว
ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมาไม่ถึง แต่กูกลัวตายเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันปาระเบิดมานี่กูจบเลยนะ
เดี๋ยวข้ามาสมทบให้
โอ้ยนี่ไงนี่ไงมันเปิดมันเปิดหมอกกูแล้ว
โอ้ย กูย เฮ้ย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  จะห้าร้อยแล้วครึ่งแล้วอีกห้าสิบเท่านั้น ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยพยาบาลพยาบาล หยิบไม่ทัน แม่งเอ้ย
จะทุบหัว
ใครเขาขยัน ใครขยันปาสโมกมาวะเนี่ยโอเคมาข้างล่าง
ไอ้นี่ไอ้ปักยูเนี่ยปักยูเนี่ยฮะฮะ กูก็ดันกดปุ่มผิด
เออ
แม่งเอ้ย
อืมอืมที่มา
ไปสะกิดให้มันตายเฮ้ยแต่ sniper เวลา fuck you มันเล็งอะที่กูบอกว่าแม่นอะแม่งจะยืนนิ่งๆเลยนะเว้ย พอโดนยิงปุ๊บมันจะมึนๆสักแป๊บหนึ่งอะ มันจะมีอาการมึนๆ
ข้างบนฐานเรามันทำอะไรกันวะเนี่ย ระเบิดกันใหญ่เลย เอ้ย กูเห็น sniper กูปาระเบิดเลย
ปาระเบิดแต่มึงนี่ตายรัวๆเฮ้ย
ไปกลางไปกลาง ไอ้ยี่ใครปา ของเราของเราเพื่อนเรา
กะจะให้ฐานไฟไหม้หรือไง
กูปาสโมกไปแล้วตรงกลาง ปาสโมกไปแล้วกูปาสโมกไปแล้วเอ้ย เหลืองตรงกลางสีแดงก็มีมึงไม่ยิงมันนะ
มันหมั่นไส้เรามั้งไอ้เหี้ยแต้มมันนำอะเดินไปตายก็พอแล้วมั้งไอ้เหี้ยแต่กว่าจะได้เดินไปตายแม่ง sniper จัดกัน
ไอ ไอดีเอส
บี เอส ไอ ไหมล่ะ
สัตว์ skin เหมือนกูด้วย กูกำลังจะเล่น ดี เอส ไอ เลยเฮีย
มันมันอยู่ประเทศเราหรือเปล่าเนี่ยประเด็นเนี่ย
เฮ้ยกู reload กระสุนอยู่ นะ ดี เอส ไอ ไม่ได้มีทั่วโลกเหรอโอ้ยหลับไป เฮ้ยเฮ้ยไปไหน
โอ้พยาบาลพยาบาล
ไปไหนกันนะ เดินไปเป็นเพื่อนกันเลย
<laughs>
เดินเข้าไปในฐานแม่งกระโดดขึ้นไปพร้อมแม่งไม่รู้ตัวหันไปยิงหัวแม่งเลย
กูก็เคยเป็นด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sniper ไหนเฮ้ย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 
เดินเข้าไปแม่งไม่สนใจกู
บัดดีจ้าชาวโลก กูมาหลบก่อนนะ
ตายไหม
ตาย
อ้าวโดนคนเดียวอ่ะ
<laughs> แม่งยิงหลังกูไอ้ <laughs> เจอ noob RPG หน่อย noob RPG I am noob RPG
แม่งยิงไม่โดน บอกเลย เอ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูถือบล็อกกูไม่ถือปืน เฮ้ยช่วยกันวิ่งไปตะลุยตรงกลางเลย คนไทยออกหมดละเหลือแต่พวกเราละ
โอ้ไอ้เหี้ยใครมันกล้าใช้ระเบิดวะไอ้เหี้ย แม่งเจอระเบิดควันแม่งล่อระเบิดได้เดี๋ยว noob ระเบิดเดี๋ยวเจอ noob RPG กู
เอ้าใครใครปาระเบิดมาตรงกลางเนี่ย
อะไรล่ะอะไรล่ะเฮ้ยขอบใจมากโอ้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 
อู้เก็บสี่
เย
ห้าร้อยแล้ว
้ชนะแล้วบ๊ายบาย กด
ตอนจบได้ไปสี่ว่ะ
จบคลิปก่อน <laughs>